โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีชาวไทยเสื้อสายดาวอังคารทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับเมียวอีกเช่นเคยกับช่องเฮียสองสล็อตซิง เอ็กซ์ หนึ่ง เย้อ่าวันนี้นะคะเหมียวก็มาในเกม Wild Bounty Showdown ดาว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 วันนี้นะ มาในสูตรไหนไปดูกันเลย จะบอกว่าเป็นสูตรลับจากบ้านเล็กนะ <laughs> เออเฮียสอง เฮียสอง เอ็กซ์ หนึ่งมันมีสล็อตซิ่งข้างหน้าหรือเปล่าวะ เหมียวก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทุกคนมันมีไหมมันมีมันมีข้างหน้าไหมว่าเป็นเฮียสอง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค search ดูแหละ สรุปว่าคือสรุปก็คือมีนะทุกคนสรุปก็คือมีนะ ก็คือเป็นเฮียสองสล็อตซิ่ง เอ็กซ์ หนึ่งครับผม เออมามาถึงก็คือโบบาไหมโบบาไหมไม่ก็ยังไม่นะทุกคน เออ ทุกคนอาจจะสงสัยนะ ว่าทำไมเหมียวไปโผล่ช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นนะทุกคนไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัย เพราะอีกหน่อยนึงเราก็จะคือครอบครัวเดียวกันแล้วนะ เพราะว่าเฮียบอกว่า เฮียขอพี่จิ๋มแล้วว่าขอมีเมียสองคน เออ แต่เหมียวก็เกรงใจเขานะแต่แต่ยังไงอะก็คือ ก็คือความสวยมันบดบังอะก็คือแบบ ไม่ได้เลยคนมันหน้าตาดีอะทุกคนก็คือแบบ ก็คือเขาชอบนั่นแหละ เออ ก็คือเขาชอบนั่นแหละ โอ้โห ทุกคน เอาจริงป่ะ ที่เล่นมาเนี่ย ที่โมโมอยู่เนี่ย ไม่แตกเลย ไม่แตกเลย เหมียวงงมาก เหมียวงงมากทุกคน ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม ไม่รู้เป็นไร เออ รอจังหวะนะ รอจังหวะ ตอนนี้พยายามไล่เบ็ดอยู่นะทุกคน วันนี้มาในสูตรลับ สูตรลับเป็นยังไงนะ เหมียวไม่บอกหรอก เพราะว่าถ้าบอกมันก็ไม่ใช่สูตรลับนี่ทุกคน ดูเอา ดูเอาเนาะ เออ ดูเอา อ่ะ ขอขยับเบ็ดไปอีก สูตรนี้นะเหมียวจะดันเบ็ดไปเรื่อยๆนะ ดันเบ็ดไปเรื่อยๆนะ ดันไปจนกว่าจะแตก เฮ้ย ยังไง ยังไง มาไหม โอ้โห เรียบร้อย มัวแต่หาอะไรอยู่ คือเข้าฟรีเกมแบบไม่ตื่นเต้นเลย เอาใหม่ โอ้โห เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะปะ มาดูดีเบ็ดสามสิบ แตกเท่าไหร่ ถ้าไม่ตรงไม่แตกหนึ่งก็คือไม่ต้องเข้า ที่หลังก็คือไม่ต้องเข้านะจ๊ะสาว เออ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่แตกอะไรให้กูเลย เอาดีๆ อย่าบอกนะ ได้มาร้อยยี่สิบเนี่ย เออ มาคูณสิบหก เอามาจ้าคูณสามสอง โอ้โห รัวรัวหกสิบสี่เรียบร้อย มา มาอีกไหม ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย โอ้ มาแตกหนักดอกสุดท้ายว่า เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยเหมียวเลยบอกเลยว่า เอาเรื่องไปเลยจ้า โอ้โห โบบะมากพี่ๆ เออ โอ้โห แปดพันเจ็ด พระเจ้าช่วยกล้วยจ้า อ่ะไปต่อดิ โอ้โห คือแบบ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห รวมรางวัลนี้ก็คือ เก้าพัน เลยนะทุกคน เอาดีๆ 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 โอ้โห สุดจัดว่ะ ทุกคน ในสามสิบไม่แตกเลย เดี๋ยวเหมียวไปลองเบ็ดห้าสิบบ้างนะ มาค่ะ เออ ทุกคน อันเนี้ย จะบอกว่า หกสิบสี่ แตกใช่ปะ เมื่อกี้คือ โอ้โห สุดยอดนะ คือตอนแรกอะเหมียวนึกว่ามันไม่เข้าเว้ย เหมียวนึกว่ามันไม่เข้า เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหลือแค่สองดอกสุดท้ายอะ มันไม่ยอมมาทุกคน มาแตกดอกหลังนี่ก็คือแบบ โอ้ย เออว่ะ เออว่ะ เบ็ดห้าสิบไม่แตกนะ ขออยากเบ็ด มาเบ็ดร้อย มา ทุกคน <coughs> เบ็ดร้อยก็คือไม่แตกอะทุกคน ขอใส่เบ็ดหนักเลยละกัน ไอ้เชี่ยไม่ได้ดิ เหมียวมีแปดพัน เล่นเบ็ดละพัน โอ้โห คือซ่าไม่ไหว ซ่าไม่ไหวเลย เอาดีๆ เอาอย่าบอกว่า scatter มาอีกแล้วค่ะ แม่จ๋า พ่อพ่อแม่แม่เอาอีกแล้ว ทุกคน เออว่ะ เอาว่ะ ก็คือเงียบจ้อย ก็คือเงียบจ้อยนะจ๊ะ มา ไหลไป โอ้โห ดอกนี้หมื่น โอ้โห รางวัลก็โตเอาเรื่องเลย โอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบป่ะ โอ้โห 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 อีกเป็นจะแตก โอ้ยเป็นจะแตกจริง โอ้ยเป็นแตกจริง เออ มา ทุกคนเรามีหมื่นเจ็ดใช่ปะ ถ้าเล่นสองพันนี่ก็จะคือแบบเสี่ยงขอแค่เล่นหนึ่งพันก่อนนะคะ <laughs> ทุกคนแบบหนึ่งพันมึงไม่เสี่ยงเนาะ เออก็ดีกว่าสองพัน สองพันนั่นก็แป๊บเดียวหลับตาแป๊บเดียวหมด ทุกคนเชื่อเหมียวปะล่ะ เออ มาสิ มาสิอีช้อยของแม่ <laughs> ทุกคน ทุกคนจะงงหรือเปล่าว่าอีช้อยของเหมียวคืออะไร ไม่ต้องงงนะเหมียวพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยจริง โอ้โห หมื่นเจ็ดกูไม่ถอน เหลือเจ็ดร้อย เอ้ยเจ็ดพัน เออวะ กำขี้ดีกว่ากำตด แต่คือกำไรเยอะเลยนะ กำไรเยอะเลยนะ เพราะว่าเหมียวอะฝากมาแบบว่า เลขหลักสวยนะ เหมียวฝากมา แปดแปดเก้า นะ เออ เลขมงคลนะ เออ ใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ เหมียวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะ สำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมเลยนะ อย่าลืมนะคะ ทุนน้อยๆ ต้องที่สองใช่ไหม สำหรับวันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวีดัสสวัสดีค่ะ